สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศงานวันเกิดของเด็กอายุ4 ขวบนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทุกคน บรรยากาศนะคะรอบๆบรรยากาศที่เรามาทำงานนะคะทุกคนก็คือจัดงานเลี้ยงให้เด็กน้อยอายุ4 ขวบนะคะ น่ากินจังเลยอ่ะ ย่างแฮมเบอร์เกอร์กับไส้กรอกนะคะ หอมมากเลย เด็ก so good นี่เป็นเตาถ่านนะคะ บ้านเราน่าจะมีแบบนี้นะ ขนมปังหอมน่ากินมากเลยนะคะทุกคน กินแฮมเบอร์เกอร์ครั้งแรก แฮมเบอร์เกอร์
Ja, genau, kannst du auch beides essen.
นี่คือต้นแอปเปิลนะคะที่มันไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคน ผลมันนะคะ
Das sind Äpfel.
เอ้ย Was machst du da? ชนกระปุด